มาเรียนรู้ความจริงของตัวเองนะ วิธีเรียนรู้ความจริงในตัวเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็มีร่างกาย มีความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยความสุขความทุกข์ความดีความชั่ว มีความรับรู้คือจิตใจ มีสภาวะสามอย่าง คือจิตจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ต่างๆ เจตสิกคือความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดร่วมกับจิต อย่างความสุขความทุกข์นี่ไม่ใช่จิต เป็นสิ่งที่แทรกเข้ามาในจิต โลภโกรธหลงไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่แทรกเข้ามาในจิต อันนี้เรียกว่าเจตสิก ในสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเรามาเรียนรู้มันนะ เรียนรู้ลงในจิตเรียนรู้ลงในเจตสิกคือความสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลาย เรียนรู้ลงในรูปนะดูในกายของเราเนี่ย สิ่งที่ประกอบเป็นตัวเราก็มีสามส่วนนี้ มีร่างกายมีความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายมีความรับรู้ สามส่วน เรียนรู้ลงไปแต่ละส่วน มันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุขมันบังคับได้ตามใจปรารถนาหรือบังคับไม่ได้ดูของจริง การดูของจริง ของร่างกายดูความจริงของร่างกายของความรู้สึกของจิตใจ อันนี้แหละที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน การเรียนรู้ความจริง เราจะเรียนรู้ความจริงของร่างกายของความรู้สึกของจิตใจได้ยังไง ขั้นแรกอย่าลืมตัวเอง ถ้าเราใจลอยเราไปหลงอยู่ในโลกของความคิดสังเกตไหมเวลาเผลอๆใจลอยนะส่วนใหญ่หลงไปคิด ไปรู้เรื่องที่คิดในขณะนั้นมีร่างกายลืมร่างกาย มีความรู้สึกนึกคิดลืมความรู้สึกนึกคิด มีจิตใจที่เป็นตัวรับรู้อารมณ์ขณะนั้นก็ไม่รู้จักจิตใจของตัวเองมัวแต่สนใจสิ่งอื่น คนในโลกที่มันหลงนะ มันสนใจรูปข้างนอก ไม่สนใจตา ของตัวเองมันสนใจเสียงข้างนอกไม่สนใจหูของตัวเอง มันสนใจกลิ่นข้างนอกไม่สนใจจมูกของตัวเองมันสนใจรสไม่สนใจลิ้น สังเกตไหมเวลากินข้าวอ่ะไอ้นี้อร่อยอร่อยใช่ไหมสนใจรส ไม่สนใจลิ้นหรอก สนใจสิ่งที่มันกระทบร่างกายไม่สนใจร่างกาย ไม่สนใจประสาทกาย ประสาทรู้ความสัมผัสทางร่างกาย สนใจเรื่องราวที่ใจคิดนึกปรุงแต่ง ไม่สนใจว่าจิตใจของเรา ที่เป็นผู้คิดนึกปรุงแต่งนั้นมันเป็นยังไง เราสนใจแต่สิ่งภายนอกเราไม่เรียนรู้ตัวเองลืมตัวเองตลอดเวลา ถ้าเราจะเป็นนักปฏิบัติ ให้ความสำคัญกับตัวเอง อย่าใจลอยถ้าใจลอยแล้วจะลืมตัวเอง ใจลอยไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ใจลอยไปทางใจส่วนใหญ่ใจลอยไปคิด ใจลอยทางตาก็ไปดู อย่างเวลารถชนกันนะเราขับรถอยู่รถชนกัน ตาเราไปดูแล้วใจเราวิ่งออกทางตาวิ่งไปดู ได้ยินข้างบ้านสามีภรรยาเขาพูดอะไรกันเบาๆ อืมเรารีบ ฝึกทิพโสตมันมันพูดอะไรกันนะมันจีบกันว่ายังไงอะไรเงี้ยสนใจ ในใจเราชอบของข้างนอกนะ อย่าใจลอยให้จิตใจอยู่กับตัวเอง รู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในความรู้สึกรู้สึกอยู่ในจิตใจของตัวเอง ดูไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน อย่าบังคับกายอย่าบังคับความรู้สึกอย่าบังคับจิตใจ บังคับกายอย่างเวลาที่เราคิดถึงการปฏิบัตินะเราบังคับกายนะ เวลาจะเดินจงกรมก็ต้องเดินพิลึกพิลึกนะ เวลาจะนั่งสมาธิก็ต้องนั่งให้ผิดกว่าที่เราเคยนั่ง เวลาจะทำอะไรก็ผิดธรรมชาติไปหมดจะกินข้าวนั่งขยับอยู่นะนั่งขยับขยับจนข้าวบูดแล้วยังกินไม่เสร็จเลย ทำอะไรยืดยาดไปหมด บังคับตัวเองมากไป เราต้องการเห็นความจริงงั้นอย่าไปบิดเบือนความจริง อย่างความจริงในใจของเรากิเลสเรามีเยอะแยะ กิเลสเกิดแล้วรู้เอา ไม่ใช่ไปทำจิตให้นิ่งให้ว่างไม่มีกิเลสโผล่ให้ดูแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนดีเหลือเกิน มันหลอกตัวเอง งั้นการทำวิปัสสนากรรมฐานนะเราอยากเรียนรู้ความจริงของร่างกาย อยากเรียนรู้ความจริงของความรู้สึกนึกคิดอยากเรียนรู้ความจริงของจิตใจ เราจะเรียนรู้ความจริงได้เราต้องไม่ลืมมันเวลาลืมคือใจลอยไปอยู่ที่อื่น ลืมกายลืมความรู้สึกลืมจิตใจ แล้วก็อย่าไปแทรกแซงบังคับร่างกายบังคับความรู้สึกบังคับจิตใจตัวเองให้ผิดธรรมชาติ เพราะถ้าเราไปบังคับให้ผิดธรรมชาติเราจะเห็นความจริงไม่ได้เพราะความจริงถูกเราทำลายไปแล้ว รู้สึกตัวไปตามธรรมชาติรู้สึกตัวไปสบายๆรู้สึกอยู่ในร่างกาย รู้สึกความรู้สึกทั้งหลายรู้เท่าทันการทำงานของจิตใจ เนี่ยคอยรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆ เบื้องต้นจะเอาอันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้ ดูจิตไม่เป็นดูกายไป เห็นร่างกายหายใจออกไม่ใช่ตัวเราเห็นร่างกายหายใจเข้าไม่ใช่ตัวเรามันเป็นตัวทุกข์ หายใจออกก็เพราะมันทุกข์หายใจเข้าก็เพราะมันทุกข์ ร่างกายยืนไม่ใช่ตัวเรายืนนะแต่ร่างกายมันยืน ร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอนมันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นตัวรูปธรรมที่เคลื่อนไหวไป ทำไมมันต้องเคลื่อนไหวเพราะมันทุกข์ นั่งนานๆมันทุกข์นะ เดินนานๆมันทุกข์มันต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เนี่ยมีสติอยู่กับร่างกายเดี๋ยวก็จะเห็นว่า เต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วก็ไม่ไม่คงที่นะเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอน ไม่เที่ยง รูปยืนก็ไม่เที่ยงรูปนั่งก็ไม่เที่ยงรูปนอนก็ไม่เที่ยง ความเคลื่อนไหวทั้งหลายความหยุดนิ่งทั้งหลายมีขึ้นมาแล้วก็หายไป เนี่ยเรียนรู้ลงในร่างกาย แล้วเรียนรู้ความรู้สึกเรียนรู้ยังไงรู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ รู้สึกสุขก็รู้ว่ากำลังรู้สึกสุขอยู่รู้สึกทุกข์ก็รู้ว่ากำลังรู้สึกทุกข์อยู่นะ รู้สึกโกรธก็รู้ว่ากำลังโกรธอยู่รู้สึกโลภรู้สึกหลงรู้สึกฟุ้งซ่านรู้สึกหดหู่ก็รู้อย่างที่มันกำลังเป็น ไม่ต้องไปทำตัวให้เป็นคนดีนะ ไม่ต้องทำตัวให้เป็นคนดีไม่ต้องทำจิตใจให้มีแต่ความสุข มันมีความสุขก็รู้มันมีความทุกข์ก็รู้มันดีก็รู้มันโลภโกรธหลงก็รู้ไป รู้อย่างที่มันเป็นให้ความรู้สึกทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วก็ค่อยรู้ไป อย่าไปรอดูอย่าไปดักดู นะ ไม่ใช่จะดูความรู้สึกไหนตอนนี้รู้สึกไงจ้องไว้เงี้ยมันก็เฉยเฉย มันไม่มีอะไรให้ดูหรอกมันเฉยเฉยไป ปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะมันจะเปลี่ยนให้เราดู เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลง เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตรงนั้นแหละความจริงของมันคือมันไม่เที่ยง ความรู้สึกนึกคิดทุกชนิดไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงกุศลก็ไม่เที่ยงโลภโกรธหลงก็ไม่เที่ยง ความฟุ้งซ่านความหดหู่ก็ไม่เที่ยงเพราะงั้นภาวนาไปเรื่อยๆนะจะเห็นความจริงอย่างนี้ นี่เรียนมาสองอันนะเรียนร่างกาย ดูไปเรื่อยรู้สึกไปอย่าใจลอยแล้วก็อย่าบังคับร่างกาย ก็จะเห็นความจริงของร่างกายมันเต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยการบังคับไม่ได้จริง นะ เรียนรู้ความจริงของความรู้สึกก็จะเห็นนะความรู้สึกทุกอย่างไม่เที่ยง นะสุขไม่เที่ยงทุกข์ไม่เที่ยงดีไม่เที่ยงชั่วไม่เที่ยง เรียน อันสุดท้ายเรียนจิตใจของเรา จิตใจก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เดี๋ยวก็วิ่งไปดูเดี๋ยวก็วิ่งไปฟังเดี๋ยวก็วิ่งไปคิด ในจิตใจก็มีพฤติกรรม เกิดดับอยู่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจหกช่องนี้เป็นที่ไปเกิดของจิต จิตไปเกิดทางตาคือวิ่งไปดูรูป จิตไปเกิดทางหูก็ไปฟังเสียง จิตไปเกิดที่จมูกก็ไปดมกลิ่น เวลาเราใจลอยนะเราเดินผ่านสมมติมีถนนเส้นหนึ่งหมาขี้ไว้เต็มเลย แต่เราใจลอยเราไม่ได้กลิ่นขี้หมานะ แล้วถ้าใจลอยไม่ดูด้วยก็จะเหยียบขี้หมาได้ด้วย เหยียบมาแล้วยังไม่รู้เลยนะมาขึ้นรถขับรถมาสักพักหนึ่งขี้หมาที่ไหนหมาตัวไหนขึ้นมาขี้ในรถเรา นะโทษหมาซะอีก ที่จริงไปพาหมาเข้ามาในรถเองนะ ตอนนั้นมันใจลอยไม่รู้ งั้นรู้สึกตัวไปเรื่อยๆ เห็นความจริงของร่างกายเห็นความจริงของความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย เห็นความจริงของจิตใจเดี๋ยวก็วิ่งไปทางตาเดี๋ยวก็ไปวิ่งไปที่หูวิ่งไปที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ ที่จริงใช้คำว่าวิ่งก็ไม่ถูก จิตมันเกิดที่ตาแล้วมันก็ดับจิตมันเกิดที่หูแล้วมันก็ดับจิตมันเกิดที่ใจแล้วมันก็ดับมันเกิดดับตลอดเวลานะจิตที่ดูมันก็ดวงหนึ่งจิตที่ฟังมันก็ดวงหนึ่งจิตที่คิดมันก็ดวงคนละดวงกัน จิตที่ดีมันก็ดวงหนึ่งจิตที่ชั่วมันก็คนละดวงกัน ไม่เกิดด้วยกันหรอก จริงๆแล้วถ้ามาดูถึงตัวจิตที่เห็นจิตนี่เกิดดับตลอดเวลารวดเร็วมาก ดูความรู้สึกก็เห็นความรู้สึกมันเกิดดับไป ดูร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วทั้งหมดนั้นนะไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ ทั้งร่างกายทั้งความรู้สึกทั้งจิตใจ ไปเรียนรู้ความจริงนะแล้วชีวิตเราจะไม่สูญเปล่า เรียนไปเรื่อยแต่ละปีแต่ละปีอย่าให้ผ่านเปล่าๆนะตายไปกับความโง่มันจะได้อะไรขึ้นมา สะสมความรู้ความเข้าใจนะความรู้ถูกความเข้าใจถูกให้กับจิตใจไป ชาตินี้บุญวาสนาพอก็ได้มรรคได้ผลไปหรือนิพพานไป บุญยังไม่พอก็สะสมความรู้ถูกความเข้าใจถูกชาติต่อไปจะภาวนาง่าย สังเกตไหมบางคนภาวนาง่ายบางคนภาวนายากมันอยู่ที่เคยฝึกมาเปล่า ถ้าไม่เคยฝึกฝนนะฝึกแต่ความหลงมันก็ภาวนายากเคยฝึกมาแล้วเคยรู้สึกตัวเคยดูรูปดูนาม นะมันก็ภาวนาง่าย ทุกอย่างยุติธรรมที่สุด ใครทำก็ได้นะใครไม่ทำมันก็ไม่ได้ผล งั้นอย่าให้ชีวิตสูญเปล่าๆนะตายเปล่าไปปีหนึ่งปีหนึ่งหาสาระแก่นสารไม่ได้